สวัสดีครับผมเช้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับภารกิจ ตามติดชีวิตเอกมงคลครับ นี่ ยกหญ้าก็ เหมือนเดิมครับ เอกเอก เอ้ย นี่ครับภารกิจเช้าๆก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม หาเลาะ อ่ามื้อนี้บรรยากาศส่งครึมๆครับฝนมันสิมาอยู่บ่เหรอ อ่าสองโมงสามโมง อากาศครึมครับแดดบ่มีได้มื้อนี้แดดหายครับแดดหาย แดดหาย งัวควายก็ก้มหน้าก้มตาครับ มีบ่มีก็เล่มอย่างเดียวแล้วครับ เดือน กุมภา เมษาเมษาโอ้อีก สามสี่ เดือนครับจังฝนจังสิมา ฝนจังสิมา ทีครับตัวนี้ ห่างมานี่บ่ต่ำกว่า สามสี่ เดือนนะครับฝนบ่ตกเลย ตามหลักเดือนพฤษภากุมภาพันธ์นี่ต้องห้ามดอกมะม่วงแล้ว ฝนต้องมา นี่ห้ามดอกม่วงแล้วก็ ก็สิมาอีกทีนึงก็ตอนบักม่วงเริ่มจับแล้วครับ อืมเริ่มจับ อ่าหรือแม้กระทั่ง อ่าเดือน กลางมีนาปลายมีนาไปนี่เริ่มพายุฤดูร้อนแล้ว ฝนก็สิหนักนะครับหนักแห้ง เป็นพายุ ครับ ช่วงสงกรานต์ก็สิมีแน่นะฝนมัน พอหลังสงกรานต์เนี่ยก็ ฝนจะเริ่มทีขึ้นมาอีกครับหลังสงกรานต์ จนเข้าพฤษภานี่คือระบบ โอ้หญ้าช่วงนี้นะครับ <laughs> แต่พอได้เกิดอยู่ขันมันจะซุ่มนะครับได้เกิดอยู่แต่ว่ามันก็ ปล่อยงัวปล่อยควายมามันก็จะใหญ่บ่ทัน ตกมาพอได้บ่ได้ตายหญ้าบ่ตาย นี่ครับ เมียนะลูกพี่เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังลูกพี่เฮา เอ๊ะ สาวเอกมึง เป็นยังไงของเขาบ่นี่ฮะ เป็นยังไงของเขาบ่ อ่า เอาจักเล่มหยังเด้อจักมีหญ้าบ่มีแหละเล่มไปไปเรื่อยๆเฮา ตามภารกิจ นี่ครับบ่มีตกขึ้นครับช่วงนี้ อ่างัวควายก็บ่ทันขึ้นครับบ่ทันขึ้น ปัญหาเหมือนเดิมครับปัญหา อ่าปัญหาบางตัวก็บ่ขึ้นเป็นสัตว์เลยนะครับช่วงนี้ อ่าโดยเฉพาะคันบำรุงบ่ดีนี่โอ้ยหนักหนักอยู่หรือแม่นี่สิขึ้นแล้วบ่ หลังจากออกลูกบางทีก็ บางตัวก็ขึ้นเร็วครับเดือนสองเดือน ก็สามารถเป็นสัตว์ได้กลับไปสัตว์ได้ นี่ครับบรรยากาศ บ้านเฮานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้บ่อปลานิดนึงเอ้ยไม่ใช่ไอ้หนองน้ำ เมื่อวานก็สูบ เอาเทื่อที่สี่ที่ห้าปลาเกือบได้อีกสองโลครับปลาคอ ยังมีปลาอยู่นะ ยังมีปลาพอได้เก็บเล่มอยู่ ส่วนปลาที่มันมุดขี้ตมก็เอาบ่ได้หรอกครับพวกปลาดุก พวกปลา ปลาดุกปลาเข็งนะครับแล้วก็ มีหอดปลาโลดพอนมา ว่ามันเอียนนะครับปลาโลด เอาบ่ได้เลยนี่ครับเมื่อวานนี้ จัดไปครับ สูบออกแล้วก็สะซ้ายขวาบางโอ้ ก็ได้ตุลุตลาดอยู่นะครับ เหลือบ่หลายแล้วปลาคอ สิเป็นปลาดุกสิเหลือ อ่ะเอกว่าจังได๋เฮา <laughs> เงียบหนาเลย โอ้ยังมีอยู่บ่เนี่ยนี่ไปนะ โอ้ยังมีขึ้นอยู่ ส่วนปลาซิวนกนึกมาหาแหบไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็สิเป็นเอียนเด้อค่ะมัน มันมีไอ เอียนนี่อยู่ลึกนะครับอยู่ลึก นี่ครับ ภารกิจเช้านี้ที่ไร่โสภีอุดรธานีครับ พวกพี่น้องทั้ง YouTube ตามติดชีวิตเอกมงคล ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม